สวัสดีครับผม พบกับช่างแหวงนะครับผม ตรวจเช็คซ่อมวิทยุธานินแบบง่ายๆนะครับผมดูกันครับ ตัวนี้เช็คสามารถเช็คได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ยากครับผมนี่โมเดลนะครับโมเดล TF-268 นะครับผมธานิน ตัวนี้ก็ของลูกค้าเหมือนกันนะครับปิกนิกนะครับผมตัวนี้เป็นของปิกนิกครับ ปิกนิกธานิน IP 810นะครับผม BU นะครับ รุ่นนี้ USB ก็ได้นะครับใช้มิเตอร์ตั้งเข็มไว้นะครับผม ครับผม แล้วจะดังนะครับผม สามารถโดยไม่ต่อถ่านเข้านะครับผม ทำไมมันถึงดังครับผม เพราะว่า จะ วิทยุตัวนี้จะดูดถ่านแบตเตอรี่จากเครื่องวัดนะครับผมสรุปได้ง่ายนะครับผม นี่ครับวิธีเช็ควิทยุนะครับผมระบบทรานซิสเตอร์นะครับ